เดี๋ยวสิแกงหมูใส่ฟักทองให้กินเด้อแกงกะทิเด้อนี่เด้อแกงกะทิเครื่องแกงใต้เด้อนี่ใส่เคย เดี๋ยวฝาปิดไว้ก่อน ผ่อนจักหน่อยค่อยเอาเครื่องแกงลงปิดให้มันฟดก่อน นี่หมูนี่ฟักทอง ฝนก็ตกแห้งพุ่น ตกแห้งเติบอยู่ได้น้ำล้นซ้ำใหญ่เลยนี่ ยายจะเอาเครื่องแกงลงก่อนหม้อมันร้อนแล้วนี่ เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงใต้ ใส่เคย หอมตัวแกงกะทิเนาะนี่ใบมะกรูดใส่เรียบร้อยไว้แล้ว เดี๋ยวยายจะเอาหมูใส่พร้อมไปเลย ใส่ผักพร้อมกันไปเลยผักฟักทองมันโดนสุก เออ มันเป็นยัง ใส่ผักพร้อมเลย ฟักทองมาสุกง่ายได้นี่ เอาปิดไว้นี้บัดนี้ ยายจะไปหาใบบัวละพามาไหว้เอาค่ะ ยายเปิดเบิ่งก็เด้อฟักทองเปื่อยหรือยัง โอ้เปื่อยเหรอ เดี๋ยวยายใส่ผงชูรสจักหน่อยก่อนค่อยสิชิมเบิ่ง ว่ามันพอดีบ่ อ๋อ ยายขอชิมก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ยายจะขอบัวละพาลงใส่เด้อใบบัวละพาโรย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  อู้เข้ากันปัญญัง แกงกะทิหมูใส่ฟักทอง ยาย ตักเด้อกินไปกินเขากันเลยเด้อแกงหมูใส่ฟักทองแกงกะทิ มาเด้อไปกินข้าวนำกันเด้อฝนกระตกแห้งพวกเราสวกสวกอยู่หมดอ่ะ แต่ย้อนมันมืดซื่อๆละแม่ปะไทยอ่ะ แห้งคัก
โอ้ยฮ้อนเด้อ
ฮ้อนตัว แม่บอกมาเดี๋ยวนี้เนาะ
ข้าวเจ้าป่ะ
มาเด้อมาเด้อเออกินข้าวเจ้าไม่รู้กินข้าวสวย วันนี้เรากินข้าวเหนียว วันนี้กินข้าวสวยเด้อ
อืมเดี๋ยวเด้อ
ยายก่อน เด้อกินข้าวกับแกงหมูกับยายเด้อ
โอ้ฮ้อนเลย
อืม ฮ้อนกับฮ้อน อืมฮ้อนข้าวฮ้อนเนี่ยแซ่บพร้อมฮ้อนพร้อม แกงก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อน ผักสดก็หลาย มาเด้อมาเด้อ อืม
ลวกปากได้กินไม่ได้
<laughs>